คุณเคยสงสัยไหมครับว่า ในที่ที่มืดที่สุด ห่างไกลจากแสงไฟของเมืองใหญ่ ยังมีสิ่งบางอย่างที่รอคอยเวลาจะถูกปลุกขึ้นมา ท่ามกลางป่าลึกที่ทับซ้อนไปด้วยซากปรักหักพัง และตำนานที่ถูกลืม มีเส้นกั้นบางๆ ระหว่างคนเป็นและคนตาย ที่ถูกยึดเหนี่ยวไว้ด้วยอาคมโบราณ แต่เมื่อใดก็ตามที่ความโลภของมนุษย์ก้าวล่วงเข้าไปลบหลู่ เมื่อนั้นความสยองขวัญที่ถูกกักขังมานับร้อยปีจะเริ่มคืบคลานออกมา คืนนี้ผมจะพาทุกท่านดิ่งลึกเข้าไปสู่เรื่องราวของ สัญญาเลือด ป่าช้าวิปลาส เรื่องราวของการละเมิดคำสาปที่เปลี่ยนหมู่บ้านทั้งหมู่บ้านให้กลายเป็นนรกบนดิน และการเผชิญหน้าที่ต้องแลกมาด้วยชีวิต เตรียมจิตใจของคุณให้พร้อม ดับไฟให้สนิท แล้วตั้งใจฟังเสียงที่ลอยมากับลม เพราะบางที สิ่งที่คุณกำลังจะได้ยินต่อไปนี้ อาจไม่ใช่แค่เรื่องเล่า บรรยากาศในหมู่บ้านดงพญาเย็นยามนี้ ราวกับถูกโลกฝังกลบอยู่ภายใต้ผืนผ้าสีดำที่หนักอึ้ง หมอกสีเทาหม่นไหลทะลักลงจากยอดเขา ปกคลุมทุกตารางนิ้ว จนแม้แต่แสงตะเกียงน้ำมันก๊าซจากบนเรือนก็มิอาจส่องทะลุผ่าน ลมป่าข้ามปีพัดกระโชกมาเป็นระลอก หอบเอาความหนาวเหน็บที่เชือดเฉือนถึงกระดูก และที่ร้ายไปกว่านั้นคือ กลิ่น มันคือกลิ่นสาบเน่าคล้ายซากสัตว์ทับถม ผสมกับกลิ่นดินแฉะๆในหลุมศพที่ถูกเปิดทิ้งไว้ ชาวบ้านดงพญาเย็นต่างดับไฟเงียบกริบ พลางลงกลอนประตูหน้าต่างแน่นหนา เพราะทุกคนรู้ซึ้งถึงอาถรรพ์ทิศตะวันออก หากเสียงหวีกหวิว คล้ายคนเป่าปากจากทางป่าช้าเก่าดังขึ้นเมื่อใด นั่นคือสัญญาณว่าพวกมันกำลังออกตรวจตราอาณาเขต ไอ้กล้า มึงได้ยินไหม เสียงคนเป่าปาก มันดังมาจากข้างหลังเรานี่เอง เสียงของเข้มสั่นพร่าจนแทบเป็นเสียงคราง เขาพยายามหดตัวลีบอยู่หลังจอมปลวกยักษ์ที่สูงท่วมหัว ร่างกายของเขาเปียกโชกไปด้วยเหงื่อเย็นกึ่งร้อน เสียงรอบตัวพวกเขาเริ่มทวีความวิปริต เสียงใบไม้แห้งเสียดสีกันดัง แทรก แทรก เป็นจังหวะสม่ำเสมอ คล้ายมีใครบางคนเดินจงกรมอยู่รอบจอมปลวก แต่เมื่อเหลือบมองกลับพบเพียงเงามืดที่ว่างเปล่า มึงเงียบปากเถอะไอ้เข้ม ใจเสาะเป็นผู้หญิงไปได้ กล้ากัดฟันตอบ พยายามทำใจดีสู้เสือ ทั้งที่มือที่กำจอบอยู่สั่นจนเหล็กกระทบกันดังกริกกริก อีกแค่นิดเดียวเราก็จะถึงหลุมขุนนางเก่าแล้ว ลายแทงบอกว่าทองในปากศพนั่นมูลค่ามหาศาล มึงอยากกลับไปไถนาจนตาย หรืออยากเป็นเศรษฐีในคืนเดียว เลือกเอา ทันใดนั้นเสียงนกแสกกรีดร้อง แกรก แกรก ดังสนั่นอยู่บนยอดไม้เหนือหัว ทั้งคู่สะดุ้งสุดตัวจนแทบหงายหลัง พี่ดูนั่น เข้มชี้มือที่สั่นระริกไปทางโคนต้นตะเคียนคู่ แสงจันทร์เสี้ยวที่สาดลงมาเพียงน้อยนิด เผยให้เห็นเงาสีขาวจางๆ นั่งยองๆอยู่บนกิ่งไม้ ใบหน้าของเงานั้นเลือนราง แต่ดวงตาสีดำก่ำกลับจ้องมองมาที่พวกเขาอย่างไม่วางตา มันเห็นเราแล้วพี่กล้า มันเห็นเราแล้ว เข้มเริ่มสะอื้น ผีหลอกนะสิ มันก็นักเลงดีๆนี่แหละ มึงดูนี่ กล้าควักมีดหมอเก่าๆออกมาขู่ กูลงอาคมมาดี ใครก็ทำอะไรกูไม่ได้ เดินต่อ อย่าให้กูต้องใช้กำลังกับมึงนะไอ้เข้ม กล้าฉุดกระชากแขนเข้มให้เดินฝ่าพงหนาม มุ่งหน้าสู่ใจกลางป่าช้าเก่า กลิ่นเน่าเหม็นเริ่มทวีความรุนแรงขึ้นทุกก้าวที่ขยับข้ามหลุมศพที่ยุบตัวลง เสียงเป่าปากหวีดหวิวนั้นก็เริ่มขยับตามหลังพวกเขามาติดๆ วูบ ลมเย็นเยือกสายหนึ่งพัดวูบผ่านต้นคอของเข้มไป พร้อมกับเสียงกระซิบที่เบาบางแต่ชัดเจนจนเข้าถึงขั้วหัวใจ ขุดให้ดีนะ ขุดบ้านใหม่ให้กูด้วย เข้มชะงักฝ่าเท้าแข็งทื่อ ดวงตาเบิกกว้างด้วยความหวาดกลัวสุดขีด ขณะที่กล้ายังคงมุ่งมั่นเดินต่อไปหาหลุมศพเป้าหมาย เมื่อก้าวเข้าสู่ใจกลางป่าช้าเก่า บรรยากาศรอบกายพลันเปลี่ยนไปอย่างน่าพิศวง เสียงแมลงป่าที่เคยครางระงม และเสียงนกแสกที่กรีดร้องกลับดับวูบลงกระทันหัน ความเงียบเชียบที่เกิดขึ้นนั้นน่ากลัวยิ่งกว่าเสียงใด มันเป็นความเงียบที่หนักอึ้งจนเข้มรู้สึกเหมือนแก้วหูจะปริแตก มีเพียงเสียงเนื้อในอกซ้ายของเขาที่เต้นรัวเป็นจังหวะกลองศึก ตึบ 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 สะท้อนก้องอยู่ในหัว หมอกหนาสีเทาหม่นเริ่มม้วนตัวเป็นเกลียว ราวกับมีลมหายใจของสิ่งมีชีวิต ท่ามกลางหมอกนั้น พวกเขาเผชิญหน้ากับหลุมศพประหลาดที่ตั้งตระหง่านอยู่โคนต้นไทรพันปี มันไม่ใช่เนินดินธรรมดา แต่มีหินแกรนิตก้อนมหึมาทับปิดปากหลุมไว้ บนหินก้อนนั้นมีแผ่นยันผ้าสีซีดที่เปื่อยรุ่ยจนแทบเป็นผง แต่ตัวอักขระกลับทอประกายสีแดงเข้ม พี่กล้า ถอยเหอะพี่ ยันนั่นน่ะ มันแดงเหมือนคนเพิ่งเอาเลือดสดๆ มาเขียนลงเมื่อกี้เลยนะ เข้มพูดเสียงสั่นพร่า ร่างกายของเขาสั่นระริกจนควบคุมไม่ได้ กลิ่นสาบที่เคยโชยมากับลม บัดนี้มันเข้มข้นจนรู้สึกสากระคายในคอ มึงจะปอดแหกไปถึงไหน ยันเก่ามันก็ต้องสีงี้แหละ เลือดผีมันแห้งช้า มึงหลบไป กล้าตะกอกกลบความกลัวในใจ เขาถมน้ำลายลงพื้น แล้วใช้ชะแลงเหล็กสอดเข้าไปในซอกหิน ยันเท้ากับขอบปูนเก่าแล้วออกแรงงัด ครืด ปั้ง เสียงหินหนักอึ้งครูดไปกับขอบปากหลุม ก่อนจะพลิกคว่ำลงกระแทกพื้นดินจนสั่นสะเทือน ทันทีที่ปากหลุมเปิดออก กลิ่นคาวเลือดสดๆที่รุนแรงกว่าซากเน่านับพันเท่า พุ่งพวยขึ้นมาปะทะหน้าจนเข้มถึงกับทรุดลงคุกเข่า อาเจียนออกมาจนตัวโยน รสขมปร่าของน้ำดีซ่านไปทั่วปาก โฮก ฮือ เสียงโหยหวนยาวเหยียดดังก้องขึ้นจากก้นบึ้งของหลุมศพ เสียงเดียวกับกระแสลมหวีดหวิวที่ทวีความรุนแรงขึ้นเป็นร้อยเท่า ลมพายุประหลาดหมุนวนเป็นวงกลมรอบตัวพรานหนุ่มทั้งสอง พัดเอาใบไม้แห้งและฝุ่นดินปลิวว่อนจนมองไม่เห็นสิ่งใด กองไฟที่เคยให้แสงสว่างเพียงน้อยนิด ถูกลมลึกลับนั้นเป่าจนมอดดับลงในพริบตา ทิ้งให้ทุกอย่างจมอยู่ในความหนาวเหน็บ
พี่กล้า พี่อยู่ที่ไหน เข้มตะโกนก้องอย่างเสียสติ ท่ามกลางความมืดและเสียงลมพายุที่หวีดร้อง แผ่นดินใต้เท้าของเข้มกลับเริ่มสั่นไหว เหมือนมีบางอย่างกำลังดิ้นรนอยู่ข้างล่าง เขาพยายามจะก้าวขาหนี แต่ขาของเขากลับหนักอึ้งคล้ายถูกตรึงไว้กับพื้นดิน ใคร ใครมาปลุกกู เสียงนั้นไม่ได้ดังมาจากอากาศ แต่มันดังมาจากใต้ฝ่าเท้าของพวกเขาเอง เป็นเสียงที่แหบพร่า เหมือนคนไม่ได้ใช้ลำคอพูดมานานนับศตวรรษ เสียงนั้นสั่นสะเทือนขึ้นมาตามกระดูกขาของเข้มจนถึงสมอง กู หิว ทันใดนั้น แสงจันทร์เสี้ยวที่ลอดผ่านรอยแยกของหมอก เผยให้เห็นภาพที่ทำให้หัวใจของเข้มแทบหยุดเต้น มือที่เหลือแต่กระดูก และมีเนื้อเยื่อสีดำติดอยู่พรายๆพุ่งพรวดขึ้นมาจากดินข้างเท้าของเขา มันไม่ได้มีแค่คู่เดียว แต่นับสิบมือกำลังตะเกียกตะกายขึ้นมา ราวกับว่าป่าช้าทั้งป่ากำลังตื่นขึ้นมาจากการหลับไหลที่ถูกสาปแช่ง พี่กาหนี หนีเร็วพี่ เข้มร้องเตือนเสียงหลง แต่เมื่อหันพี่มอง เขากลับพบเพียงความว่างเปล่า และชะแลงเหล็กที่วางทิ้งไว้เพียงลำพัง ความมืดมิดที่ปกคลุมป่าช้าเก่ายามนี้ ดูราวกับมีตัวตน มันหนืดเหนียวและเย็นอย่าเยือก แสงจันทร์เสี้ยวที่ลอดผ่านกิ่งตะเคียนยักษ์ลงมาเป็นลำแสงจางๆ เผยให้เห็นภาพที่เหนือความตาย มือที่เหี่ยวแห้งจนเห็นหนังหุ้มกระดูก เล็บยาวดำขลับที่ดินป่าช้าอัดแน่น พุ่งพรวดขึ้นมาจากขอบปากหลุมศพที่เพิ่งถูกเปิดออก มันคว้าเข้าที่ข้อเท้าของกล้าอย่างแม่นยำและรุนแรง จนกระดูกข้อเท้าลั่นดัง กรอบอา ช่วยด้วย ไอ้เข้ม ช่วยกูด้วย มันดึงกู กล้าร้องลั่นด้วยความเจ็บปวดและหวาดกลัวสุดขีด ร่างของพรานหนุ่มที่เคยกำยำกลับถูกกระชากให้ครูดไปกับพื้นดินอย่างง่ายดาย ราวกับเป็นเพียงตุ๊กตาผ้า เข้มพยายามรวบรวมสติที่แตกกระเจิง พุ่งเข้าไปตะปบมือเพื่อนไว้มั่น แต่แรงดึงจากก้นหลุมนั้นมหาศาลเกินกว่าพละกำลังของมนุษย์จะต้านทานได้ ในจังหวะที่ร่างของกล้าครึ่งหนึ่งถูกฉุดลงไปในหลุม ใบหน้าที่โผล่พ้นดินขึ้นมาสวนทางกันทำให้เข้มต้องหยุดหายใจ สิ่งนั้นไม่ใช่ศพขุนนางในชุดเครื่องทรงอย่างที่ลายแทงบอกไว้ แต่มันคือร่างที่ไม่มีผิวหนัง กล้ามเนื้อสีดำคล้ำบวมน้ำเหลืองพองลมจนปริแตก ดวงตาขนาดใหญ่โตถลนออกมานอกเบ้า จ้องมองเข้มด้วยความอาฆาตแค้นแสนสาหัส ใบหน้าที่เน่าเฟะนั้นแสยะยิ้มกว้างจนเห็นเหงือกสีดำและฟันที่แหลมคมขยับเข้าหากัน เสียงกรามบดกันดัง แกรก แกรก มึงปลุกกูขึ้นมา มึงต้องมานอนแทนกู มึงต้องมาเป็นหนังให้กู เสียงนั้นไม่ได้ออกมาจากปาก แต่มันกังวานออกมาจากความว่างเปล่าในอกของศพวิปลาส ทันใดนั้น แรงกระชากครั้งสุดท้ายก็พาร่างของกล้าหายวับลงไปในความมืดมิดของก้นหลุม เสียงกระดูกแตกและเสียงกรีดร้องของเพื่อนรัก ถูกตัดฉับด้วยเสียงครืด ตึ้ง ของหินแกรนิตที่คลิกกลับมาปิดปากหลุมเองอย่างปาฏิหาริย์ เข้มสติหลุดโดยสมบูรณ์ เขาพยายามสะบัดแขนขาหนีจากสัมผัสเน่าๆ แล้วออกตัววิ่งหนีอย่างไม่คิดชีวิต แต่ทันทีที่เขาขยับ เสียงรอบข้างก็เปลี่ยนเป็นนรกบนดิน เสียงฝีเท้านับร้อยคู่เริ่มย่ำลงบนใบไม้แห้ง แทรก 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 มันไม่ได้เดิน แต่มันกำลังล้อมเข้ม เข้ม มึงจะหนีไปไหน เสียงหัวเราะแหลมสูงดังก้องไปทั่วทุกทิศทาง มันเป็นเสียงที่เสียดแทงแก้วหู คล้ายเสียงเอาเหล็กขูดกับกระจก เข้ม กลับมา มาอยู่กับพวกกู เข้มวิ่งฝ่าพงหนามจนเนื้อตัวถลอกปอกเปิก แต่ไม่ว่าจะวิ่งไปทางไหน เสียงเรียกชื่อเขาก็ดังวนเวียนอยู่ข้างหู เหมือนคนมาประชิดตัว บางครั้งเขาสัมผัสได้ถึงลมหายใจเย็นๆที่รินรดต้นคอ และเสียงฝีเท้าที่เร่งจังหวะตามมาติดๆจนแทบจะเหยียบส้นเท้าของเขาอยู่รอมรอบ เข้มวิ่งจนเหนื่อยหอบแทบขาดใจ แสงสว่างจางๆของหมู่บ้านดงพญาเย็นดูเหมือนจะอยู่ข้างหน้า แต่เมื่อเขาพุ่งตัวออกไปพ้นดงตะเคียน เขากลับต้องทรุดตัวลงคุกเข่าพร้อมเสียงร้องไห้โฮ เพราะสิ่งที่อยู่ตรงหน้าเขาตอนนี้ไม่ใช่หมู่บ้านดงพญาเย็น แต่มันคือหินแกรนิตก้อนมหึมาก้อนเดิมที่ทับหลุมศพนั้นอยู่ และบนหินก้อนนั้นมีมือที่ไม่มีผิวหนังวางรออยู่ก่อนแล้ว กลับมาแล้วเหรอ เพื่อนคนใหม่ เสียงนกแสกกรีดร้องส่งท้าย พร้อมกับความมืดที่เริ่มบีบอัดเข้ามาหาเข้มจากทุกทิศทาง เข้มกระเสือกกระสนหนีตายออกมาจากวงกฏป่าช้าได้ราวปาฏิหาริย์ลมหายใจของเขาขาดช่วงเป็นห่วงๆหน้าอกกระเพื่อมแรงจนแทบฉีกขาด เสื้อผ้าขาดรุ่งริ่ง ใบหน้าและตามลำตัวเต็มไปด้วยรอยขีดข่วนจากหนามหนา และเลือดที่แห้งกรัง เขาวิ่งฝ่าละอองหมอกหนาทึบจนเห็นแสงไฟรำไรจากหมู่บ้านดงพญาเย็นอยู่เบื้องหน้า ช่วยด้วย ช่วยกูด้วย เข้มตะโกนก้อง เสียงของเขาแหบพร่าสั่นเครือด้วยความดีใจที่รอดพ้นจากนรกใต้ดินมาได้ แต่ทันทีที่เท้าของเขาสัมผัสเขตชายหมู่บ้าน ความรู้สึกประหลาดก็แล่นปลาบเข้าสู่สันหลัง ความเงียบสงัดที่นี่ช่างผิดปกติ มันไม่ใช่ความเงียบของคนหลับไหล แต่มันคือความเงียบที่ว่างเปล่าและเย็นยะเยือกเหมือนบรรยากาศในป่าช้าที่เขาเพิ่งหนีมาไม่ผิดเพี้ยน เมื่อเข้มวิ่งเข้าสู่ลานกลางหมู่บ้าน เขาก็ต้องชะงักฝีเท้าจนเกือบเสียหลัก ภาพที่ปรากฏตรงหน้าเขาทำให้เลือดในกายเขาเย็นเยียบยิ่งกว่าน้ำแข็ง
ชาวบ้านดงพญาเย็นทั้งเด็กผู้ใหญ่และคนชราที่เคยรู้จักคุ้นหน้า บัดนี้ต่างพากันเดินออกมานอกเรือน พวกเขายืนเรียงรายกันอยู่กลางลานบ้าน บ้างตามใต้ถุนบ้านบ้าง ทุกคนยืนนิ่งสนิทเหมือนหุ่นปั้นที่ไร้วิญญาณ ลมป่ากระโชกแรงจนเสื้อผ้าของพวกเขาปลิวสะบัด แต่ร่างกายกลับไม่ไหวติงแม้เพียงองศาเดียว เข้มค่อยๆก้าวเท้าเข้าไปหาป้าแม้น หญิงชราที่เคยให้ข้าวเขาพินเมื่อตอนหัวค่ำ ปะ ป้าแม้นครับ เกิดอะไรขึ้น เข้มเอื้อมมือที่สันเทาไปแตะไหล่ของนาง ทันทีที่สัมผัส ป้าแม้นก็ค่อยๆ บิดคอหันกลับมาหาเขาช้าๆ เสียงกระดูกคอลั่นดัง กรอบ กรีด คล้ายเสียงไม้แห้งหัก ดวงตาของป้าแม้นไม่มีตาดำเหลืออยู่เลย มันกลายเป็นสีขาวโพลน ขุ่นมัว เหมือนลูกตาปลาตายที่ถูกทิ้งไว้จนเน่า ไม่เพียงแค่ป้าแม้น ชาวบ้านทุกคนรอบลานเริ่มขยับบิดร่างกายท่าทางผิดธรรมชาติ พวกเขาหันมาหาเข้มพร้อมๆกัน ดวงตาสีขาวโพลนนับร้อยคู่จ้องเขม็งมาที่เขาคนเดียว พวกเรารอท่านกลับมานานแล้ว เสียงที่เปล่งออกมาจากปากของป้าแม้นไม่ใช่เสียงของนาง แต่มันคือเสียงแหบพร่าซ้อนกันหลายมิติ เป็นเสียงเดียวกับเจ้าศพวิปลาสที่ลากไอ้กล้าลงหลุมศพ ไอ้กล้าอยู่ที่ไหน พวกมึงทำอะไรคนในหมู่บ้าน เข้มแผดเสียงถามอย่างบ้าคลั่ง ไอ้กล้าเหรอ ชายฉกรรจ์คนหนึ่งที่ยืนอยู่ใกล้ๆแสยะยิ้มจนกรามเบี้ยว มันกำลังพยายามสวมหนังของมันให้เข้ากับพวกเราไงล่ะ อีกประเดี๋ยว มึงก็ต้องไปช่วยมันสวมนะ เข้ม ในวินาทีนั้น เสียงฝีเท้านับร้อยคู่ที่เคยตามหลังเข้มในป่า บัดนี้มันดังขึ้นรอบตัวเขาในหมู่บ้าน แทรก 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 ชาวบ้านที่ตาขาวโพลนเริ่มขยับก้าวเข้าหาเข้มทีละนิดอย่างช้าๆ หมอกสีดำเริ่มม้วนตัวออกมาจากปากและดวงตาของชาวบ้านเหล่านั้น ลอยวนเวียนรอบตัวเข้มคล้ายโซ่ตรวนที่มองไม่เห็น มึงปลุกกูขึ้นมา มึงเปิดประตูให้กู บัดนี้หมู่บ้านนี้คือป่าช้า และป่าช้าก็คือหมู่บ้าน เข้มทรุดตัวลงกลางลานบ้านท่ามกลางวงล้อมของหุ่นมนุษย์ตาขาวโพลนที่ค่อยๆก้มหน้าลงมาหาเขา กลิ่นคาวเลือดสดๆพุ่งออกมาจากรอยแตกของแผ่นดินกลางหมู่บ้าน ประตูพรมแดนแห่งความตายถูกเปิดออกอย่างสมบูรณ์แล้ว ท่ามกลางวงล้อมของชาวบ้านที่บิดเบี้ยวและดวงตาขาวโพลน แสงสีมรกตจากตะเกียงในมือชายแก่ สาดส่องผ่านม่านหมอกธุดงค์จนเห็นเป็นเงายาวเหยียดที่ดูน่าเกรงขาม ชายแก่คนนี้ไม่ใช่ใครที่ไหน แต่คือตาบุญตาล อดีตสัปเหร่อเพียงคนเดียวของหมู่บ้านดงพญาเย็น ที่จู่ๆก็หนีหายไปเมื่อหลายสิบปีก่อน ทิ้งป่าช้าเก่าจนรกร้างจนกลายเป็นตำนานที่คนรุ่นหลังลืมเลือน พวกมึงยังไม่เลิกจองเวรกันอีกหรือ เสียงของตะบุญตาลดังกัมปนาทกึกก้องไปถึงกระดูกดำ ชาวบ้านที่ถูกคำสาปสิงสู่ต่างหยุดชะงัก พวกลูกตาขาวโพลนสั่นระริบ หมอกสีดำที่พ่วยพุ่งออกจากร่างของพวกมันดูจะขยาดกลัวต่อแสงสีเขียวจากตะเกียงดวงนั้น ตะบุญตาลก้าวเดินเข้ามาอย่างช้าๆ ทุกย่างก้าวที่เท้าของแกกระทบพื้น เสียงแกรกแกรกจะเงียบหายไปราวกับถูกอำนาจลี้ลับสะกดไว้ ตาบุญตาลช่วยผมด้วย เข้มตะโกนลั่นจากพื้นดิน ไอ้โง่ ตาบุญตาลตวาดโดยไม่หันมามอง มึงปลุกสัตว์นรกที่กูอุตส่าห์หาวิธีมาสะกดมันทั้งชีวิต มึงรู้ไหมว่าหอนก้อนนั้นไม่ได้แค่ทับศพ แต่มันคือฝาปิดปากนรกที่บรรพบุรุษมึงสร้างไว้ ทันใดนั้นร่างของผู้ใหญ่บ้านที่ถือก้อนเนื้อสีดำวาวทองก็พุ่งใส่ตะบุญตาลด้วยความเร็วปานสายฟ้า เสียงคำรามในลำคอของเขาฟังดูเหมือนเสียงสัตว์ป่าผสมเสียงคนตายโหยหวน ตะบุญตาลไม่ถอยหนี แกยกตะเกียงขึ้นสูงแล้วสะบัดมืออีกข้างที่ถือมีดหมอเล่มเก่าวาดเป็นวงกลมกลางอากาศ นะโมพุทธายะ ไฟพระการผลาญอาถรรพ์ พรึบ เปลวไฟสีเขียวจากตะเกียงพุ่งพรวดออกมาเป็นสายปะทะเข้ากับร่างของผู้ใหญ่บ้านอย่างจัง เสียงกรีดร้องของดวงวิญญาณนับพันที่ซ้อนอยู่ในร่างนั้นแผดลั่น จนเข้มต้องอุดหู ร่างของผู้ใหญ่บ้านทรุดตัวลงดิ้นพล่าน ควันสีดำข้นขลักพุ่งออกจากทวารทั้งเก้าก่อนที่ร่างนั้นจะค่อยๆกลับคืนสู่สภาพมนุษย์ปกติที่ไร้สติ มันไม่จบง่ายๆหรอกตาบุญตาล เสียงซ้อนวิปลาสดังขึ้นจากรอบทิศทาง มึงหนีไปได้สี่สิบปี แต่สัญญาเลือดนี้ต้องมีคนชดใช้ ถ้าไม่ใช่ไอ้เข้มก็ต้องเป็นมึง ตาบุญตาลกัดนิ้วหัวแม่มือจนเลือดซิบแล้วป้ายไปที่ตะเกียง แสงสีเขียวสว่างวาบขึ้นจนเห็นเงาดำนับร้อยที่กำลังปีนขึ้นมาจากใต้ถุนบ้านและหลังคาเรือน ทุกคนคือชาวบ้านที่ถูกคำสาปหมู่บ้านกินคนสิงสู่โดยสมบูรณ์
เข้ม มึงฟังกูให้ดี ตาบุญตาลกระซิบเสียงเกลียด กูหนีไปเพื่อหาวิธีทำลายทองคำในหลุมนั่น แต่มันทำไม่ได้ วิธีเดียวที่จะปิดประตูนรกนี้ได้ คือต้องมีคนเอาทองก้อนนั้นกลับไปวางที่เดิม แล้วยอมถูกฝังทั้งเป็นภายใต้หินแกรนิตนั่น เข้มหน้าซีดเผือด ผม ผมไม่อยากตายตาบุญตาล งั้นมึงก็ดูรอบตัวมึงซะ ตาบุญตาลชี้ไปที่เด็กชายจุกที่กำลังคลานสี่เท้า ดวงตาขาวโพลนจ้องมองมาที่ลำคอของเข้มอย่างหิวกระหาย ถ้ามึงไม่ทำ หมู่บ้านนี้จะกลายเป็นป่าช้าตลอดกาล และพวกมันจะออกไปกินคนทั่วทั้งป่า และขยายออกไปทั่วทุกหมู่บ้าน เสียงนกแสกกรีดร้องยาวๆอีกครั้ง เป็นสัญญาณว่าเวลาของคนเป็นกำลังจะหมดลง หมอกดำเริ่มบีบวงล้อมเข้ามาหาตาบุญตาและเข้ม จนเหลือพื้นที่เพียงไม่กี่ก้าว บรรยากาศกลางลานหมู่บ้านดงพญาเย็นยามนี้ไม่ต่างจากนรกบนดิน เสียงฝีเท้านับร้อยคู่ของชาวบ้านตาขาวโพลนขยับใกล้เข้ามาเรื่อยๆ เสียงย่ำใบไม้แห้งดัง แทรก แทรก แสงสีเขียวจากตะเกียงของตาบุญตาลเริ่มริบหรี่ลงทุกที ราวกับเรี่ยวแรงของอดีตสัปเหร่อเฒ่ากำลังจะหมดไป ทันใดนั้นร่างหนึ่งก็คลานออกมาจากเงามืดชายป่า มันคือไอ้กล้าเพื่อนรักของเข้ม แต่บัดนี้ไม่มีเขาเดิมเหลืออยู่ ร่างกายของมันแดงฉานเพราะไม่มีผิวหนังปกคลุม มันส่งเสียงครางเครือในลำคอ พลางชี้มือที่เหลือแต่กระดูกมาทางเข้ม
เข้ม มา มาอยู่กับกู มันหนาวเหลือเกิน ไอ้กล้า เข้มร้องเรียกด้วยความเวทนาปนสยองขวัญ น้ำตาไหลพรากอาบแก้มที่เต็มไปด้วยคราบเลือด ตาบุญตาล ผมต้องทำยังไง ผมไม่อยากให้ป้าแมน ไม่อยากให้ไอ้จุกต้องกลายเป็นปีศาจแบบนี้ ตาบุญตาลยัดก้อนเนื้อสีดำวาวทองที่ชิงมาได้ใส่มือของเข้ม มึงต้องแบกมันกลับไปที่หลุมเดิม ก้อนเนื้อนี่คือหัวใจนรก ถ้ามึงเอามันกลับไปวางที่อกของศพวิปลาสนั่นได้ พลังทั้งหมดจะถูกดึงกลับคืนสู่ที่เดิม แต่มึง มึงจะไม่มีวันได้กลับขึ้นมาอีก เข้มก้มมองก้อนเนื้อในมือที่เต้นตุบๆตามจังหวะหัวใจของเขาเอง ความเงียบสงัดเข้าครอบงำชั่วขณะ เหลือเพียงเสียงลมที่หวีดหวิว เข้มสบตากับไอ้จุกที่กำลังแยกเขี้ยวเตรียมจะขย่ำเขา ความรักในถิ่นฐานและความรู้สึกผิดที่ปลุกอาถรรพ์ขึ้นมาทำให้เข้มกัดฟันแน่น ผมจะไป ตาบุญตาล ช่วยพวกป้าแม้นให้กลับเป็นคนด้วยนะ เข้มแบกหัวใจนรกพุ่งฝ่าวงล้อมชาวบ้านออกไป มุ่งหน้าสู่ป่าช้าเก่า เสียงฝีเท้านับร้อยไล่กวดตามเข้ามาติดๆ ตาบุญตาลร่ายมนต์บทสุดท้าย สร้างกำแพงไฟสีเขียวขวางกั้นวิญญาณร้ายไว้ชั่วคราว เพื่อเปิดทางให้เข้มไปถึงหลุมศพ เมื่อถึงปากหลุมที่เปิดอ้าอยู่ เข้มเห็นร่างอสุรกายไร้ผิวหนังนอนรออยู่ข้างล่าง มันจ้องมองเขาด้วยดวงตาถลน กลิ่นคาวเลือดพุ่งขึ้นมาจนแทบสำลัก เข้มกระโดดลงไปในโหลงนั้นทันที พร้อมกับวางก้อนเนื้อสีดำวาวทองลงบนหน้าอกที่กลวงโบของมัน ฉับ มือกระดูกของอสุรกายพุ่งขึ้นมาโอบรัดร่างเข้มไว้แน่น ราวกับจะหลอมรวมเขาให้เป็นหนึ่งเดียวกับมัน มึงคือผิวหนังใหม่ของกู เสียงกระซิบสุดท้ายดังอยู่ที่ข้างหูเข้ม ตาบุญตาล ปิดหลุม เข้มตะโกนก้องครั้งสุดท้าย ก่อนที่ความมืดมิดจะเริ่มกลืนกินทุกอย่าง ตาบุญตาลที่ยืนอยู่ปากหลุมด้วยน้ำตานองหน้า แกใช้ชะแลงเหล็กงัดหินแกรนิตก้อนมหึมาให้พลิกกลับมาปิดปากหลุมดังเดิม ครืด ตึง เสียงหินปิดสนิท เสียงโหยหวนรอบป่าช้าพลันดับวูบลง เหลือเพียงเสียงนกแสกกรีดร้องเบาๆ ทิ้งท้าย ชาวบ้านกลางหมู่บ้านต่างล้มฟุบลงและเริ่มคืนสติ ดวงตาที่เคยขาวโพลนกลับมาสดใสอีกครั้ง แต่ที่ป่าช้าเก่าทุกอย่างกลับสู่ความเงียบที่เยือกเย็น ตาบุญตาลทรุดตัวลงคุกเข่าหน้าหินก้อนนั้น แกหยิบผ้าแดงขึ้นมาสวดกำกับรัดหินไว้แน่นกว่าเดิม มึงคือวีรบุรุษของหมู่บ้านนี้เข้ม หลับให้สบายในความมืดเถิดลูก รุ่งเช้ามาถึง หมู่บ้านดงพญาเย็นกลับมามีชีวิตอีกครั้ง แต่ไม่มีใครจำเรื่องราวในคืนนั้นได้เลย ยกเว้นสัปเหร่อเฒ่าที่ยังคงแวะเวียนไปวางข้าวปลาหน้าหินแกรนิตก้อนนั้น และชาวบ้านที่มักจะได้ยินเสียงคนเป่าปาก ดังแว่วมาจากทิศตะวันออกเป็นครั้งคราว ราวกับเป็นการย้ำเตือนว่า สัญญาเลือดนั้นยังคงมีผู้คอยเฝ้าอยู่ภายใต้ดินที่หนาวเหน็บตลอดกาล เรื่องราวทั้งหมดที่ท่านได้รับชมและรับฟังมานี้ เป็นเพียงจินตนาการที่ถูกสร้างสรรค์ขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น มิได้มีเจตนาแอบแฝงในการลบหลู่ความเชื่อ พิธีกรรม หรือบุคคลใดบุคคลหนึ่ง สถานที่และเหตุการณ์ต่างๆ เป็นเพียงบทบาทสมมุติที่หยิบยกเอาบรรยากาศความลี้ลับมาถ่ายทอด เพื่อสร้างอรรถรสและจินตนาการให้แก่ผู้ฟัง หากมีข้อมูลส่วนใดผิดพลาดประการใด หรือมีการหยิบยกถ้อยคำใดที่ทำให้เกิดความไม่สบายใจ ทางผู้สร้างสรรค์ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยความเคารพยิ่ง ทุกคำติชมของท่านคือบทเรียนสำคัญที่จะนำไปปรับปรุงผลงานให้ดียิ่งขึ้นในอนาคต หากท่านชื่นชอบเรื่องราวแนวระทึกขวัญ และการผจญภัยในโลกลี้ลับเช่นนี้ อย่าลืม กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆ ให้เรามีแรงใจในการปั้นเรื่องราวตอนต่อไป กดติดตาม Follow หรือ Subscribe เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตเรื่องราวอาถรรพ์บทใหม่ก่อนใคร ร่วมแสดงความคิดเห็น ท่านสามารถคอมเมนต์ติชม หรือเสนอไอเดียแนวเรื่องที่อยากฟัง เพื่อให้เราสร้างสรรค์ผลงานที่ตรงใจท่านมากที่สุด ขอบคุณทุกท่านที่ร่วมรับฟังมาจนจบ และขอบคุณที่สนับสนุนผลงานของเราเสมอมา แล้วพบกันใหม่ในเรื่องเล่าถัดไปที่เข้มข้นกว่าเดิม ขอบคุณครับ